สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธันวาครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การกดจุด และอาการปวดทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีอาการปวดหลัง ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง นิ้วล็อกนะครับผม หรือว่าอาการปวดต่างๆ ปวดกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมนะครับ อาจารย์ธันวาช่วยท่านได้นะครับผม วันนี้ผมมาขอให้สาระความรู้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการอัมพาตนะครับ อัมพาตเกี่ยวกับอะไร อัมพาตมีหลายชนิด แต่วันนี้ชนิดที่เราจะมาพูดถึงเขาเรียกว่าอัมพาตใบหน้าครึ่งซีกนะครับ หรือว่าอัมพาตแบบเบลนะครับผม โรคอัมพาตเบลเป็นยังไง เป็นลักษณะแบบว่า อ่าอย่างบางคนเนี่ยตื่นมา ตื่นนอนมาเนี่ยรู้สึกว่าใบหน้าขยับไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะครับผม เวลาแปรงฟันบ้วนน้ำมีน้ำไหลออกจากมุมปากนะครับผมอ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอัมพาตใบหน้าครึ่งซีกอ่าเกิดจาก nerve facial nerve ก็คือเส้นประสาทในสมองเส้นที่เจ็ดนะครับมีปัญหานะครับผมพอมันมีปัญหาเนี่ยมันก็เลยทำให้ใบหน้าเนี่ยขยับไม่ได้ แต่ต้องแยกก่อนว่าอัมพาตใบหน้าครึ่งซีกเนี่ยไม่ใช่อัมพาตครึ่งตัวนะครับผมและอัมพาตแบบเบลเนี่ยอัมพาตใบหน้าครึ่งซีกเนี่ยถามว่าอันตรายร้ายแรงไหมผมจะบอกว่าไม่ได้เป็นโรคที่อันตรายร้ายแรงนะครับผมบางท่านเนี่ยหายได้ด้วยตนเองนะครับผมอาจจะใช้เวลาถึง สอง เดือนถึง สอง ปีนะครับทานยาไปเรื่อยๆนะครับผมทานยาตามแพทย์สั่ง หรือบางท่านอาจจะต้องอยากจะผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งมีวิธีต่างๆของแพทย์แผนปัจจุบันนะครับแต่วิธีของแพทย์แผนจีนหรือแพทย์แผนไทยเนี่ยที่เราใช้ก็คือการนวดนะครับผมการนวดรักษาการนวดกดจุด การนวดแก้อาการนะครับผมช่วยได้นะครับผมซึ่งโรคเหล่านี้จะสามารถเกิดขึ้นกับผู้ป่วยเนี่ยทั่วไปนะครับอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับผมแต่ที่จะมีโอกาสเป็นได้มากก็คือหนึ่งนะครับกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานนะครับผมกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นเรียกว่าโรคเกี่ยวกับความดันสูงนะครับผมกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นหญิงตั้งครรภ์อ่ะสามกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเสี่ยง นะครับผมทีนี้อัมพาตครึ่งซีกเนี่ยแบบเบลครึ่งใบหน้าเนี่ยนะครับถามว่าจะหายได้ด้วยยังไงการนวดกดจุด หรือว่าการนวดบำบัดเนี่ยครับอาจจะต้องมาใช้เวลาการนวดรักษาทุกอาทิตย์นะครับผมแต่เผลอๆเนี่ยครั้งแรกก็อาจจะดีขึ้นเลยนะครับผมแต่ถามว่าบางท่านเนี่ยถ้าโชคดีมากๆนะครับก็อาจจะหายได้เลยนะครับผมหายเองก็มีนะครับผมทิ้งไว้สักสองสัปดาห์ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผมหายก็มีแต่ว่าก็น้อยนะครับหรือว่าอย่าปล่อยอยู่ในความเสี่ยงดีกว่า ถ้าเกิดมีปัญหาเหล่านี้ถ้าท่านมีปัญหาอาการใบหน้านะครับครึ่งซีกนะครับรู้สึกว่าเกร็งรู้สึกว่าเป็นอัมพาตไปมีปัญหานะครับให้ติดต่ออาจารย์ธันวานะครับผมอาจารย์ธันวาช่วยท่านได้นะครับผมวันนี้ผมก็ขอฝากสาระความรู้ไว้แค่นี้นะครับขอบพระคุณครับ